ขอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
นะยืนเลย
โอเค
ไม่มีนะยืนตรงกลาง
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีอะไรผมโยนให้นนท์ เฮ้ยผมได้ยินนะพอแล้ว
เฮ้ยคุณรู้ไหมในกลุ่มเนี่ยเราถือว่าเขาเป็นนนทนนท์ของกลุ่มเรานะ
ไม่นี่ไม่อยากเป็นคนเก่งแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เป็นมินินนทนนท์เราเรียกกัน
อ๋อตัวดิ้น
เออตัวดิ้น
ตัวดิ้นเฮ้ยเราเบ้ขวาครับตอนนี้เราเบ้
ดิ้นก่อนเลย เราลองเปลี่ยนเป็นคำว่าลำเอียงไหม
ใช่ เบ้ขวา
ขวา
มันเอียงออกไปทางขวา
ไม่มาอ๋อได้
โอเคได้ครับมาครับพี่ครับ
ทำไมมันเบี้ยขวาอย่างนั้นนนท์
ผมตอนแรกผมนึกว่าผมยืนขอบไงผมก็เลย
อ๋อเราก็เลยมายืนใช่ไหมมันก็เลยมึงเลยเบี้ย
มายืนขอบใช่
ลืมผมบีนี่ได้ไหมครับ
อะไรคะเนี่ย
ยืนได้หมดเลยครับจริงๆเบลนกันได้เลยครับ
ผมเป็นเหมือนในเนี้ยวอลเปเปอร์ไงนักการเมืองให้กับคุณอิง
เป็นอาชีพออฟเปอร์
อาชีพใหม่
ขอบใจนะ
มาครับ
ค่ะ
รบกวนครับพี่ๆครับ
บอกโลกไปหมดแล้วเนี่ยกูพูดใช่ไหม
อ่ะ ไปนะคะ อ่ะพวกเขานี่คือเหมือนเป็นการรวมตัวเพื่อนที่มาคุยมาพบกันเนาะกับมาม่ากับโปร
ครับ
ค่ะ
เจกต์นี้ค่ะอิงนนท์ยังไงคะ
ค่ะก็เป็นมาม่าครูค่ะใช่
มาม่าครู มี พี่ๆเสือร้องไห้
อืม
มีนนท์มีพี่อิง
มีอิงใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆทุกคนก็จะคุ้นชินกับพี่อิง
อืม
มาตลอดหลายปีเนาะมาม่าโอเค
ใช่มาม่าโอเคใช่ค่ะ
สควิตอิงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นหนึ่งในโชว์พิเศษ
มายากล
อันนั้นเป็นหนึ่งในโชว์พิเศษฮะ
คุณ spider sense มากเลยเมื่อกี้
ใช่
ใช่
เอออ่ะเราเป็นน้องใหม่นนท์ยังไงคะกับมาม่า
ตัวผมเหรอครับจริงๆจริงๆผมว่าคือทุกคนคุ้นชินกับพี่อิง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างผมกับพี่เสือร้องไห้เนี่ยเราได้เจอกับทางมาม่าโดยเฉพาะพี่โจ
อืม
เราได้คลุกคลีกันมาแล้วก็จริงๆเราจะเห็นว่ามาม่าไม่ได้เป็นแค่ อาหารอะมาม่า represent ในแง่ของ คอนเสิร์ตด้วย
อืม
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตเขา present มายาวนานแล้ว
ใช่ของอิงด้วยของนนท์ด้วย
เขาไม่ได้อยู่แค่รสชาติเขาอยู่ในเสียงดนตรีเหล่านั้นมานานเพราะฉะนั้นพวกเราคุ้นชินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่พอได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครั้งนี้แล้วบังเอิญว่าพอรวมๆคนกันแล้วนับจำนวนคนอ่ะมันเป็น crew ได้มันเป็นทีมได้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าอยาก represent ในมุมนี้ด้วยเพราะว่าทุกคนเวลากินมาม่าเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่มันสำคัญในชีวิต ทำอะไรสักอย่างหรืออยู่กับครอบครัวหรือบางทีเราแค่อยู่คนเดียวแต่คิดถึงบ้านคิดถึงใครสักคนมาม่ามันคือสิ่งเหล่านั้น
ใช่ หรือเวลาเหนื่อยๆจากงานเนาะการกินมาม่าสักถ้วยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่
มันจบวันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ใช่
อืม
มันอยู่กับพวกเราอยู่แล้วแบบศิลปินนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบกินมาม่ากันหลังเวที
เพราะฉะนั้นใน
อืม
โปรเจกต์นี้ก็เลย จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ผมว่าหลังจากนี้น่าจะสนุกมากๆกับทั้ง
อืม
อืม
มาม่าเองแล้วก็มาม่าครูพวกเราก็พร้อมมาก
ค่ะ
อืม
แก๊งพี่เสืออ่ะยังไงคะ
พี่เสือ จริงๆต้องบอกว่า
เดินเดินหน้ากล้อง
นี่ค่ะมา
โอเค
ชอบที่พี่เดินเข้าพี่เดินออก แล้วอยู่ตั้งนานแล้วแต่พอเสร็จแล้วก็เดินออก
คือต้องบอกว่าเสือร้องไห้เนี่ยมาแจมได้เพราะว่า
ค่ะ
พี่โค้ดนะครับขายงานผ่านทางมาม่าบอกว่าเฮ้ย ปกติเขาต้องมาติดต่อใช่ไหมฮะแบบเฮ้ยคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์สิพี่โค้ดไปเคาะประตูบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาพวกเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นแบบใหม่ครับเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ active เชิงรุกแบบ
เชิงรุกเชิงรุก
aggressive แบบ กดภายในตอนนี้เท่านั้นนะคุณถึงจะได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ไม่งั้นเราก็ไม่มีงานเหมือนกันเหมือนเดิม
ครับผมตั้งแต่มีลูกหนึ่งก็อย่างนี้แหละฮะเดี๋ยวคุณลองมีลูกดูเนาะคุณโสดดิคุณโสดดิคุณลองมีลูกคุณจะเข้าใจ
ครับ ยังไม่เคยลองเลยออกทางไหนฮะลูกออกไหนผมลอง
ให้คนอื่นเขาออกให้ดีกว่า
ซึ่งเหมือนทางฝั่งเราอ่ะก็จะมาทางเป็น content creator แล้วก็คิดงานหลายๆอย่างอย่างพี่เอสก็จะเข้ามาทำเรื่องของโฆษณาให้ด้วย
ครับ อืม
นะครับส่วนผมมาในเรื่องของ music พี่โค้ดก็มาในเรื่องของ
เราก็มีทั้งเสือร้องไห้แต่มีทั้งครีเอทีฟงานคุณเดย์ก็มานะมาหมดเลย
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าผมว่าไม่ใช่แค่รุ่นใหม่ๆอย่างนนท์อย่างอิงผมว่ามาม่าอยู่กับสังคมไทยมานานละเพราะฉะนั้นการที่มีเราก็เป็นเหมือนโซ่อีก gen หนึ่งที่มาคล้องกันแล้วก็จะมีน้องๆมีคอนเทนต์อีกมากมายที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้เลย
พี่แนทล่ะครับวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมรอรับเช็คแล้วฮะต้องไปธนาคาร
ขอโทษ
เดี๋ยวทำงานก่อน
เดี๋ยวก็ชินนะครับพี่
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คงจะได้เห็นการร่วมงานครับแล้วก็เป็นคอนเทนต์แล้วก็อะไรที่สนุกกันอีกเป็นปีเลยครับก็รอติดตามดูนะครับคงมีอะไรแบบกล้าทำกันเยอะๆมากๆ
ค่ะ
ครับ
เชิญ
แล้วอย่างในพี่ใน part ของโฆษณาเราจะมีความครีเอทีฟขนาดไหนบ้าง
นี่เลยตรงจุดเลย
พูดถึงโฆษณาที่ทำกับนนท์หน่อยได้ไหม ตรงนั้นน่ะ
คือมันไม่เล็กนะครับ
อันเนี้ยคำเนี้ยคือถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปที่เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับมาม่า
เขาไม่ทำ
เขาจะไม่กล้าเล่นกันเยอะขนาดนี้ แต่ทั้งทีม marketing ทั้งผู้บริหารคือเขากล้าเล่นหมดเลยซึ่ง
ไม่ห้าม
ซึ่งเหล่านั้น
ที่อื่นไม่ทำที่นี่ไม่ห้าม
freedom
เราต้องห้าม
เราต้องห้ามเขา
พี่ครับอันนี้ผมว่าสุ่มเสี่ยงไปนิดนึงคือผมว่ามันดีเพราะว่า เราในฐานะผู้เสพสื่อทั้งหลายนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันเนี้ยสื่อออนไลน์มันต้อง ใส่ผงชูกันนิดนึง
เอา
เพื่อให้รสชาติของคอนเทนต์น่ะมันถูกปากคนดู แล้วมาม่าเขาก็กล้าที่จะไปถึงจุดที่เหมือนแบบคือมันก็ไม่ทะลุไปนู่นหรอกมันอยู่ตรงที่พอดีที่เรารู้สึกว่าซดเข้าไปแล้วคอนเทนต์นี้
พอดีกลม
พอดี
แต่ชอบก็คือการคิดนอกกรอบแล้วก็กล้าที่จะเล่น แล้วเล่นมันได้อย่างถึงจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สนุกมากในการถ่ายทำกับพี่เอสเอยหรือว่ากับทางมาม่าอะไรเงี้ยสนุกกันมากๆใช่ต่อไปครับคุณเข้าวงการนะ
มีพี่เขา
ตื่นเต้นมากตื่นเต้น
ฉันก็เลยดันหลังให้
มาเยอะมาก กดดันไปหมดแล้ว
แต่อิงนนท์ฝากหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรยังไงหลังจากนี้
ใช่
ได้ดู
โปรเจกต์อิง
ค่ะ ก็โปรเจกต์ของ ที่เข้าวงการเหมือนกัน
Sound of Flavor ไปจัดไป
ก็มีโปรเจกต์ของอิงค่ะที่เพิ่งปล่อยไปกับทางมาม่านะคะ แล้วก็ทางพี่โตเป็นหน่วยไอนะคะ ก็คือโปรเจกต์ Sound of Flavor ค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆแล้วเวลาเราฟังเพลงเนี่ยเราจะมักจะนึกถึงแบบว่าความทรงจำเก่าๆเวลาเราฟังเพลงเหล่านั้น ในความทรงจำแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เหมือนเวลาเราอากินมาม่าอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเราได้ย้อนกลับไปในวันที่มันจะมีความทรงจำอยู่มากมายเลยกับการกินมาม่าไม่ว่าจะกินกับครอบครัวกินกับเพื่อน กินกับแบบความทรงจำที่เราทั้งมีความสุขทั้งเราแบบวันนี้เราท้อเหลือเกินอะไรเงี้ยคือเพลงเหล่านี้ค่ะ มันก็เหมือนเป็นตัวแทนของความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนกัน ก็เลยหยิบนำเพลงที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคิดถึงมาทำในเวอร์ชัน Piano and I ค่ะสำหรับเพลงของอิงก็คือเพลงชื่อว่านิดนึงพอค่ะ เป็นของพี่แจ้ค่ะ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ตอนนี้ปล่อยไปแล้วค่ะ แล้วเหลือแล้วจะมีอีก 3 เพลง ซึ่งจะปล่อยตามๆกันมาในโปรเจกต์นี้ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ แอบแย้มว่าเหมือนจะมีเป็นแบบไวนิลแจกด้วยค่ะ ก็ไม่มีขายนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบ Piano and I แล้วก็เป็นแฟนๆมาม่าก็รอติดตามได้เลยค่ะใช่
ผมรอเลยนะอิง
รอขอ
เพราะว่ามันแจกไง ถ้าซื้อผมอาจจะแบบ จิกก่อนผม
อ๋อ
นี่ไงไปติดตามกิจกรรมกัน
ใช่
เขาทำเอามันอ่ะปีนี้
ใช่ใช่
ผมรู้ว่ามาม่าปีนี้ทำเอามัน
ใช่
มาม่าผมว่าขาดอย่างเดียวคือขาดคนห้ามตอนนี้ พอๆกับ LOVEiS Entertainment
เห็นจากงานแถลงข่าว
ใช่ใช่ใช่
คือไม่เคยมีงานแถลงข่าวไหนเลยที่นั่งกันอยู่ยาวขนาดนี้จนแบบว่ามีพักเข้าห้องน้ำ
ผมในฐานะเรียนด้านนี้มานะ ผมบอกเลยว่าการแกะบทสัมภาษณ์ของงานวันนี้เนี่ย จะเป็นมหกรรมที่น่ากลัวมาก เพราะเราแทบไม่รู้จุดเลยว่าในแต่ละจุดคุยอะไรบ้างใช่ไหมแต่ว่าโดยรวมผมว่านั่นคือความเป็นมาม่าแหละครับ มันคือรสชาติรอยยิ้มความสุขแล้วก็เสียง แล้วก็นั่นคือสีสันของเขาที่ชัดที่สุด ซึ่งผมว่าไวบ์ในวันนี้น่าจะเป็นไวบ์ในปีนี้ด้วยที่ทุกคนเพิ่งได้เคยสัมผัสกันในงาน press แบบนี้ครับ
ค่ะ
ปีหน้าก็มีอะไรให้ติดตามเนาะ
ครับผม
แล้วเสียงเป็นอะไรครับ
นานมากเลยครับ
เสียค่ะ
นานมาก
ด้วยค่ะขออนุญาตก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าคิวปีนี้เต็มแล้วปีหน้านี่คือยังไงคะแน่นไปถึงไหนแล้ว
ปีหน้าก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้ balance และดู taste ดี อยู่ประมาณนึงครับ แต่ก็ไม่ค่อย balance เท่าไหร่โดยพื้นฐานมนุษย์อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ คือผมรู้สึกว่าในการที่เราทำงานต่อในสายงานวงการนี้เนาะแล้วก็มีให้เหนื่อยนับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าช่วงโควิดนี่เป็นช่วงที่เรานอนจนฟูกเบื่อเรานะไหม แล้วผมก็สังเกตได้ว่าดนตรีพอมันขาดไปมันทำงานกับผู้คนอีกแบบนึงเลยครับเราเล่น festival หรือคอนเสิร์ตหลังจาก ช่วงนั้นไปที่ festival มันจัดไม่ได้เนาะแล้วผมก็รู้สึกว่างานผมมันมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก จากที่เราเคยคิดว่ามันสำคัญต่อผู้คนกลุ่มหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่เลยมันสำคัญต่อทุกคนมันสำคัญต่อพวกเราทั้งหมดอย่างพวกเราก็เป็นสิ่งแบบว่าพวกเราก็อยู่ในวงการบันเทิงเสียงมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำให้ในปีนั้นผมสนุกมากแต่ว่าเรื่องคิวก็เป็นเรื่องที่ หลายฝ่ายหัวหมุนกันพอสมควรในฝั่งของผมครับแต่ว่าก็พยายามที่จะจัดสรรให้มันดีแหละครับโดยที่ตัวผมก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่เหนื่อยเกินไปเพราะว่าเราเคยทำงานหนักมากๆมาแล้วอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่า มันจะคัดงานให้ดีขึ้นอ่ะมันยากก็เลยพยายามที่จะเลี้ยงมันมากขึ้นแต่อย่างปีหน้าที่เคาะแน่ๆเลยก็คือแน่นอนมีโปรเจกต์ของทางมาม่าแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของอัลบั้มนะครับที่อยากจะเปิดอัลบั้มที่2ซึ่งจริงๆอัลบั้มปล่อยไปแล้วแต่ถ้าเทียบกับคนอื่นน่าจะยาวนานมากกว่าจะเปิดอัลบั้มแต่ว่าเพราะว่าคิวได้ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงไม่รู้เกือบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับแถวๆนั้นก็หวังว่าทุกคนจะเจอกัน
อย่างงานเราเยอะๆปัญหาสุขภาพ
ปัญหาสุขภาพเหรอจริงๆผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นคอนเสิร์ตมาล่าสุด EP 03ที่เล่น4รอบมีปัญหาร่างกายน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่ามีการวางแผนที่ดีมากขึ้น ดีมากขึ้นมาก แล้วก็ผมว่าก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันเราไม่ได้เรียนรู้แค่ว่าโชว์ยังไงให้มันดีแต่โชว์ยังไงให้คนทำงานทุกคนไม่ใช่แค่ผมนะ sustain กับสาขาอาชีพนี้ที่เราทำมันเป็นอาชีพด้วยความตั้งใจจริงๆเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคนในวงการบันเทิงหลายๆคนเราทำงานล่วงเวลากันจนเป็นเรื่องปกติเลยเราก็พยายามที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ quality of life ของเขาอ่ะ ผมว่าสิ่งนั้นต่างหากที่จะเป็นระยะยาวให้กับคนทำงานเรามีคนเก่งแล้วเราก็อยากมีคนเก่งอยู่ไปนานๆใช่ไหม
ก็ไม่เข้าโรงพยาบาล
ไม่เข้าโรงพยาบาลครับแต่เอานั้นที่เข้าก็มันเป็นหนึ่งใน process ของการฟื้นฟูแต่นั่นไม่ใช่การรักษาเลย ใช่ใช่นั่นเป็น plan ที่เราทำเอาไว้อยู่แล้วแต่หลายๆคนก็ดูเป็นห่วงซึ่งผมก็พยายามไม่ให้เป็นห่วงมากโดยการแบบไม่ได้ลบหน้าตัวเองนะให้คิ้วเต็มหน้าเต็มเพราะว่าได้ดูไม่ป่วยมาก
ข่าวว่าป่วยนะ
ไม่ป่วยนะคิ้วเต็มหน้าเต็มขนาดนั้นโอ้อีกนิดนึงผมจะรอกล้องออนละครแล้วเนี่ย แต่นั่นแหละผมว่าคือปีนี้ผม balance ดีขึ้นมากครับแต่แน่นอนในแง่ของคิวก็ต้องขอบคุณแหละครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะอย่างวันนี้ก็เป็นมาม่าแล้วก็รวมไปถึงทุกโปรเจกต์ทุก festival ผมเล่นเยอะมากเลยครับแล้วก็ตัวผมรู้สึกสนุกกับสิ่งทำงานแล้วก็ท้ายสุดผมว่าขอบคุณในฐานะแบบตัวแทนแล้วกันผมว่าขอบคุณผู้ฟังทุกคนขอบคุณผู้ชมผู้ดูทุกท่านที่อุดหนุนคอนเทนต์พวกเราแล้วก็ทำให้เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆเพราะเราทำมันด้วยความตั้งใจจริงๆครับขอบคุณครับ
หนูเหรอโอเคค่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ค่ะ
งานหนักไม่เบาเหมือนกัน
ก็หนักหนักค่ะหนักจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่หนักสำหรับหนูเหมือนแบบว่ามีทั้งอาคอนใหญ่เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบมีอัลบั้มแล้วก็จริงๆเดือนธันวานี่ก็เป็นเดือนที่หนักสำหรับศิลปิน เพราะว่า festival ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปีที่ทำงานหนักมากค่ะ แต่ก็สนุกทุกอันเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้ท้าทายตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าปีนี้เติบโตขึ้นค่ะ
พูดถึงโปรเจกต์ที่คอนเสิร์ตกับแบมแบม
ค่ะ
moment นั้น
ค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ได้ทำในปีนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าก็ไม่เคยทำงานกับศิลปินที่เติบโตอยู่ในต่างประเทศขนาดแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบมแบมเป็น คนที่อิงรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นกันเอง แต่ว่าพอเราได้เจอตัวจริงอ่ะเขาแบบเป็นกันเองมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน่ารักมากแต่วันแรก
เขาชวนผมด้วยผมไม่มีคิวแบบแบมแบมเลย
ไปดูใช่ไหมไปเปิดอัลบั้ม
คิวลองมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
คิวไม่ได้ฮอตฮะแต่ตรงนัดแม่ไปหาหมอ
เล่นเกมบ้าง
แม่มีคนเดียวแม่
กตัญญู
เชิญครับพี่ครับต่อเลย
ค่ะคือน้องน่ารักมากแล้วก็แบบได้ร่วมกับงานกับคุณเจฟเหมือนเดิมแล้วก็ทำไทยค่ะใช่ก็สนุกสนุกค่ะเป็นส่วนมากเราจะกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแก๊งที่น่ารักค่ะทุกคนน่ารักกับเรา happy ค่ะ
ไม่เห็นคอนเสิร์ตเนี่ยทีมงานเขาเป็นเกาหลีป่ะ
ก็จะมีทั้งทีมเกาหลีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีทีมไทยด้วยใช่ค่ะ ก็จะเป็นทำงานร่วมกันค่ะ
มันความยากง่ายมันขนาดไหนที่แบบการทำงานที่ต้องทำงานกับทั้งทีมเกาหลีและทั้งทีมไทย
อีกว่ามันก็ คล้ายๆกันในเรื่องของแบบ process การทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ลำดับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบมีมากกว่าการที่แบบเราคุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีการแบบสื่อสารกันทั้งภาษาไทยภาษาเกาหลีอะไรก็จะต้องมีล่ามตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะเป็นอะไรที่ก็แปลกใหม่ดี แล้วก็จริง ๆ แต่ตัวแบมแบมอ่ะเขาก็คือแบบ พูดทั้งสองภาษาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ตลกมากแบมแบมแบบว่า มันจะมีแบบตอนหนึ่งที่ คือเจฟเขามาจากอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วเหมือนแบบเขาก็บอกให้แบบอิงอะพูดถ่วงเวลาไปก่อนบนเวทีอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยบนเวทีเขาจะมีเหมือนจอที่จะขึ้นบอกอยู่แล้วว่าอะไรแบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แบบเพื่อแบบอาจจะให้คิวอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย คือตัวเราอะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วแบบตอนแรกก็แบบยืนคุยไม่รู้จะคุยอะไรแล้วพอแบมแบมพูดว่าโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยเราคือดีใจอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบแบมที่อ่านเกาหลีไม่ออก แปลให้ใช่แบมอะคือเหมือนดีใจไปแล้วเราก็แบบเหมือนดีใจกับเรามากเราก็แบบเออดีใจนะแต่คืออะไรหรออะไรเงี้ย แบมก็เลยบอกว่าอ๋อเขามาแล้วเขามาแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบเข้าคิวต่อไปได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องภาษาแหละ แต่ก็ทุกคนน่ารักมากค่ะ แบบหลังเวทีคือแบบว่าเป็นมืออาชีพมาก
คือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งพี่พี่ ยังไงคะ
พี่เสือพี่เสือ
พี่โค้ดพี่โค้ด
ครับอะไรครับยังไงครับ
ขายงาน
ขายงานหน่อย
ครับ
โปรเจกต์ปีหน้าที่เราจะเจอกับเสือร้องไห้
เยอะมากเลยครับ จริงๆแล้วเราก็ทำมาประมาณสัก 12 ปีแล้วใช่ไหมฮะพอมาถึงปีที่ 12 13 เนี่ยเราก็เริ่มขยับขยายไปทำหลายๆอย่างมากขึ้น นอกจากโปรเจกต์รวมเรามีโปรเจกต์เดี่ยว และปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ อาหารมากขึ้น จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอาหารมากขึ้นจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่เราโตละเราก็อยากทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองทั้งสี่คนมากขึ้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากทุกโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับร้านอาหารเราเกิดขึ้นละ เราจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอาหารอีกเยอะมากเลยครับ
ครับแล้วความท้าทายในปีที่แล้วกับปีนี้ครับพี่โอ๊ตเรื่องของแบบงานต่างๆสื่อที่คุณกำลังทำอยู่มันมีความท้าทายอะไรอยู่ครับพี่โอ๊ต
น้องมาจากไหนครับเนี่ยน้องคนนี้มาจากไหน
อะไรนะฮะ
ครับมาจากไหนครับ
มาจากทีวี
เดี๋ยวไปพูดที่นี่พี่อยู่
คนเล่นพระครับมาจาก
อ๋อคนเล่นพระโอเคครับ
ผมมาจากหนังสือนโมฮะ
โอเคได้ครับ
มาจากนโม
ก็จะบอกว่ามันจะสนุกขึ้นเพราะว่าเราเองก็กำลังจะออกจากจุดที่เราเรียกว่า comfort zone ของเราอันหนึ่งกันไปทำธุรกิจใหม่ๆนะครับที่จะเกี่ยวกับสิ่งที่เราสะสมประสบการณ์มาเป็น10 กว่าปี
อันนี้เพื่อนร่วมงานทราบหรือยังครับ
ทราบแล้วครับทราบแล้วครับ
อยู่ข้างหลัง
เพื่อนร่วมงานทราบนะครับแต่ว่าอดใจรอยังพูดไม่ได้ แต่ถ้ามีอะไรก็กราบเรียนเชิญล่วงหน้านะครับกราบเรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะครับ
แต่เป็นโปรเจกต์ที่มันจะท้าทายขึ้น
ตื่นเต้นเลยครับผมตื่นเต้นเลยครับผมจะค่อยตื่นเต้นเลยครับ
ก็อย่าทำให้ขาดทุนก็พอทุกคน
ครับอันนี้บอกหรือสั่งครับทุกที ครับผม
พี่ก็พูดถึงร้านอาหารเป็นร้านอาหาร ที่เดี๋ยวว่าเปิดร้าน
อ๋อเราเปิดร้านเราลอง test กันครับเปิดร้านอิซากายะเล็กๆร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเราก็เพิ่งค้นพบหลายๆอย่างเพราะ คนชิมกับคนทำร้านอาหารจริงๆมันไม่เหมือนกันเนาะพอเราได้มาทำเราก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเยอะครับ แล้วก็
ตกเกม
ตอนนั้นก็เลยเราก็ตื่นเต้นกับการทำร้านอาหารอยู่ครับเหมือนเรากำลังลองอะไรใหม่ๆเพื่อให้เรามีอะไรที่มันสมกับวัยของเราในอนาคตมากขึ้น
วันนี้เห็นลูกมาด้วยน่ารักมากๆมีจะคิวมีคนที่สองอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ใช่
อยากให้ดูแบบดูเป็นนักข่าว
ตั้งแต่ไปดูค่าเทอมโรงเรียนอินเตอร์มารู้สึกว่ามีคนนึงก็ดีเนาะ แต่ก็อยากมีครับแล้วคุณนะครับอยากมีไหมครับ
อันนี้ผมถามต่ออีกนิดนึงแล้วคนที่มีประสบการณ์มีลูกมาสองคนอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่แบบอยากจะฝากถึงเพื่อนๆหรือว่าน้องๆบ้างไหมครับ
สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ พยายามอย่าทำอะไรเสี่ยงๆการมีลูกสองคน
หนักหน่วง
มันมาคู่กับการอดนอนมันมาคู่กับหลายๆอย่าง
อดนอน
ถ้าใครชอบ ทุกกรกิริยาลองดูก่อนได้
ครับ
โอเคไหมครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไป